ใช่แล้ว นี่กินธูปมาแล้วกินธูปมาแล้ว ตามหาวัดแขกจ้า บริมาหลายปีแล้วเว้ย เอาแมนอยู่วะแต่กินธูปมานำเลยนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย กินทุ่งกินธูปมาเลยอ่ะ ใช่แล้วเลี้ยวขวา นี่เราซื้อดอกไม้เข้าไปนะซื้อดอกไม้เข้าไปนะเจอแล้วจ้า temple นี่ไงโอ้โหไม่ได้มาหลายปีแล้วเนี่ย เนี่ย India temple มาไหว้พระแม่กันจ้ะ นี่ ลงมงกันเยอะเลยนี่หน้าพงหน้าผากเต็มเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มามงโดยตรง มามงโดยตรงเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็จะเลือกดอกไม้ซื้อดอกไม้เข้าไปไหว้นะคะ ที่นี่สดที่นี่สดเหมือนกัน How much you sell this one? How much? How much you sell?
One B D, one B D, like this.
โอเค one B D
อ๋อ all one B D
เออเออเดี๋ยวเขาจัดให้ เดี๋ยวเขาจัดให้ อืม
Okay.
โอเค give me also ปะปายาซี่เยอะเลยเนี่ย <laughs> ปะปายาซี่
ดาราไงฉันเป็นดารา เราไหว้พระแล้วเราก็ไหว้ด้วยกันนั่นแหละวัดเราไหว้นี้ตัวเองก็ไหว้
ได้ดอกไม้แล้วจ้า เดี๋ยวเข้าไปไหว้แม่กัน
This one too.
ทั้งหมดนี้สี่บาทห้าจ้ะ
เดี๋ยวเขาเข้ามาดูข้างใน
อันนี้เป็นร้านที่หน้าวัด ได้ยัง ได้ครบยังเอ่ย อุ้ยสวยจังเลย สาธุ
สวยจังเลยอ่ะ
เออสวยจังสาธุ
Thank you.
อันนี้จะเป็นหน้าทางเข้าวัดจ้า เรากำลังซื้อดอกไม้กัน Let's go.
แต่นี่เขาเจิมหรือยัง
Long time I not coming. Hi, how are you? เอ๊ะอ่ะเขาให้คุม สวยงาม โอเค อ่ะจับให้หน่อย จับกล้องเดี๋ยวจะไปเจิม มาฉันเจิมด้วยพ่อ ขนมมงคลใช่ไหม เราขนมมงคลกลับบ้านนะคะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปกินที่ขนมมงคลไง เขาแจกเราก็กินเป็นมงคลหน่อย ใช่ผลไม้แจก
เอาอันเดียวเหรอ
เออเอากี่ถุงก็ได้ นี่ก็จะแจกผลไม้มงคลนะคะ ก่อนกลับบ้าน เอาผลไม้มงคลนะ กินเป็นมงคล ไป กลับบ้านจ้าเสร็จแล้วไปเดินเลาะ อันนี้ระหว่างเดินเลาะเราก็จะมาดูทองกัน เป็นทองอินเดียหรือทองบาเรนเธอ
ฉันเอาเซตนี้ใหญ่สุด
ทองบาเรนหรือทองอินเดียเนี่ย
ไม่รู้
เหลืองอร่าม จะเป็นทองน่าจะเป็นทองอินเดียเนาะ
แต่ตุ๊กตาเขาเรียกอะไรนะ
ของแท้นะของแท้นะ
มันดูเบาๆนะ
เออ ของแท้ แล้วแวกนี้จะเป็นทองหมดเลยนะ ร้านทองหมดเลย กรุงมานามา ร้านทอง ชมร้านนี้ดีกว่าใหญ่ องค์อาจมานามา บาเรน
And and Bill have
Excuse me, how much this one? How much this one? You have the gold gold color?
กินแต่น้ำเราไม่ได้กินนั่น
อืมสวยจังเลย